ไม่ได้ซื้อเรียนที่องค์เท่าไหร่พี่เขา
ผม
อ๋อ
ว่า เขาประมาณเท่าไหร่
พี่ชายมีหลายองค์เหรอ
มี
เป็น 10องค์
เหลืออีกสอง เหลืออีกสององค์ครับ
พี่ชายเป็นลุงหล่อ
ไม่ครับ
เป็น
อันนี้ของคุณทวดให้คุณพ่อแล้วก็คุณพ่อให้ผม
แล้วใช้อย่างอื่นมีไหม
มีครับ
มีเป็นอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากก็เป็นพระพุทธรูป
ขอดูเบื้องภาพเบื้องต้นหน่อย
ผมไม่ได้ถ่ายเลยครับ
พี่ชายอยากให้เช่าเท่าไหร่ ถามใจก่อน
นั่งมาดีผมก็ไม่รู้ว่ามัน จะได้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาพี่ที่ตั้งใจก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นว่าประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ถ้าเกิดที่ผมตั้งใจ
ครับ
ผมก็ผมเดินรอผมเอามาขายคุณพลว่าอันนี้พอดีเมื่อเช้าพ่อแฟนเสียเลย ต้องใช้เงิน
ราคาพี่คิดว่าพี่จะเน็ตสุทธิได้เท่าไหร่
แล้วแต่คุณพลเลยครับคุณพล
ไม่
ผมลองเปิดไปแล้ว สะดวกที่เท่าไหร่
3 ถึง 4 หมื่นโอเคไหม30,000 กว่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมเอาองค์ใช่พอได้ไหม พูดแบบตรงๆเลยอะเนาะแบบว่าแต่ว่าคู่เนี้ยขอสักแบบว่า สัก65,000อะไรเงี้ยได้ไหมเอาแบบตรงๆเลย
ผมคุณพลไปว่า
ตรงๆตรง
ตรงๆผมต้องใช้ใจจริงๆครับถ้าผม ไม่
ๆครับ
เดือด
อ่า
ครับ
ครับ
อยากที่ให้ราคา เพราะถ้าผม มีอะไรผมก็มาให้คุณพลเพราะมันใกล้บ้านนะครับผมพูดตรงๆเลย
ครับ อืม 70,000นะ ทีเดียวเลย
ผมขอแปลได้ไหมครับ
เกรงใจเนี่ยนะสุดจริงๆเนาะ เนาะ
ได้ที่เพิ่ม
70,000
จะจริง
ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บแต่ถ้าเกิดพี่อยากจะเติมเอาองค์อื่นมาเติมก็ได้เนาะผมยินดีดูแล
องค์อื่นอยาก
นะอันนี้พี่อนุญาตนะ
ผมเป็นอันใจผมให้หมดแล้วครับแต่ผมยังขาดอยู่จริงๆครับคุณพล
ครับ นั่นนะ ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดขาดพี่จะเติมมันไหนยังไงได้เพราะว่าไอ้จุดต่างระหว่าง 70,000กับ
เดี๋ยวผมก็ทักไปมีเก็บเลยนะครับ
2,000เนี่ยมันนิดเดียวใช่เนาะ
มันไม่เยอะผมรู้ ว่ามันไม่เยอะแต่มันก็เหมือนเป็นช่วยค่ารถผมได้สักนิดนึงแล้วผมก็ไม่เอา
พี่ตัดสินใจเถอะเนาะ ผมรู้แต่ว่าผมเองเนี่ยใส่ไปแบบ ผมว่าใกล้เคียงมากอะ เนาะแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆทำงาน
เข้าใจครับ
เนาะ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 
งั้น เอาเป็นว่าผมจะ
เนาะเนาะอนุญาตเนาะได้ครับได้ครับนะผมจ่ายเงินสดเนาะ
อนุญาตครับ แล้วเดี๋ยวองค์อื่นผมค่อยมา
70,000 ครับ เนาะ
ร่วมตลับไหมครับ
รวมตลับ40,000ตลับจริงๆมัน
ไว้รอบหน้ามีโอกาสมารบกวนใหม่ครับ
เข้ามาพี่เข้ามาเนาะยินดีอยู่แล้วเนาะยินดี